สาธุ ยะเทปันเตสังโฆปฏิชานาตุอยังปฐมปาโป มหาเทรัสสะปาปุนติอวาเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันตุภิกขุจะ สมณเณราจะกหตาจะปาปุนันตุภิกขุนันจะสมณเณรานันจะกหตานันจะยถาสุขังปริปุญชันตุ
สาธุ นิมนต์พระคุณเจ้าลงแล้วประเคนภัตตาหารครับ เจริญพรคณะศรัทธา ประเคนภัตตาหารด้วยกันนะครับ อนุโมทนาเจ้าภาพศรัทธาทุกท่านวันนี้ มีท่านอาจารย์สิริกรชิวปรีชา นำพระพุทธรูป องค์จำลองพระพุทธมงคลธรรมศรีไทย มาถวายแล้วก็ ภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะเจ้าภาพทุกท่าน ครับ ซึ่ง ก็ เป็นความอนุเคราะห์ดูแล เจ้าภาพศรัทธาทุกท่านนะครับ ขอพวกเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการไปพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ สามองค์เนี้ยเป็นสมบัติของผม ครับผมจะขอแบกองค์หนึ่งขึ้นไป ประดิษฐานไว้บน รอยพุทธบาทสิริปาทะให้จำบรรลือแบก <laughs> จำบรรลือบอกแค่สังขารก็ไม่ไหวแล้ว เจริญพรท่านอาจารย์ได้ขึ้นมาประเคนข้างบนได้นะครับเคนพุทธรูปข้างบนนะครับ จะได้ ไปลังการอบนี้จะได้แบกขึ้นไป ประดิษฐานไว้บนรอยพุทธบาทเจริญพรข้างบนได้เลยครับ สาธุครับ ไว้กับผมนี่แหละ ผมแบกองค์หนึ่งขึ้นพระบาทสิริปาทะนะครับ ครับผม สาธุ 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 อนุโมทนาครับ ประกาศหาจิตอาสาที่ใครจะแบกขึ้นไปให้ ลำพังแต่จะแบกสังขารผมไม่กลัวหรอกบันไดขึ้นพระบาทผมกลัวบันไดขึ้นโรงแรม สาธุครับ นิมนต์ครูบาอาจารย์ลงรับประเคนภัตตาหารครับผมนิมนต์ครับ พี่เน่นยกพระออกทางมูนั่นแหละอุปตน พุทธรูปองค์นี้เป็นนามพระราชทานครับ จาก สมเด็จพระชนกาธิเบศรรัชกาลที่เก้า ถวายพระนามว่าพระพุทธมงคลธรรมศรีไทย เป็นพุทธรูปองค์จริงนี่เป็นองค์หยก ขนาดหน้าตักหนึ่งเมตรหกสิบแปดเซนติเมตร สูงสองร้อยยี่สิบเซนติเมตรสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรครับ แกะจากหยกองค์ก้อนใหญ่ ขนาดสามสิบสองตัน เป็นหยกก้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกจากบ่อบริติชโคลัมเบีย ประเทศ แคนาดา ครับ สมัยก่อนหลวงพ่อนี่มีความปรารถนาว่าอยากจะสร้างพระพุทธรูปที่เป็นวัตถุล้ำค่าสักอย่างหนึ่ง แล้วก็อยากจะเป็นพระพุทธรูปที่เคลื่อนย้ายลำบากเคลื่อนย้ายไม่ได้ เพราะช่วงนั้นมีข่าวพระพุทธรูปองค์สำคัญหายถ้าสร้างจากเงินจากทองจากวัตถุอย่างอื่นท่านก็กลัวว่าพระพุทธรูปอนาคตถ้าท่านไม่อยู่แล้วพุทธรูปจะหาย ท่านก็มาคิดไปคิดมาควรจะสร้างโดยหิน ท่านก็สร้าง หาว่าหินอะไรที่ควรจะควรค่าแก่การสร้างพระพุทธรูปท่านก็มาสรุปว่าเป็นหยก ท่านก็ไปเที่ยวหาไปพม่าไปจีนไปรัสเซียไปเยอรมนีไปทุกที่ ที่จะมีหยกแม้แต่แคนาดาท่านก็ไป ถ้าไปวัดธรรมมงคล ตรงวิหารหลวงพ่อองค์ดำหลวงพ่อพปรจะเจอหยกก้อนหนึ่งขนาดเท่ากำมือนี่ครับ หยกก้อนนั้นท่านได้มาจากแคนาดาตั้งแต่ครั้งแรก ที่ท่านไปแสวงหาหยกก้อนใหญ่ ท่านประดิษฐานไว้ใน มณฑปสีทองเล็กๆอยู่หน้าหลวงพ่อองค์ดำในพระอบนั้นหลวงพ่อท่านก็ เอามาเป็นที่ระลึก ว่าท่านได้ไปหาหยกที่แคนาดามา ก็ปรากฏว่าก็ไม่มีไปหาแล้วก็ไม่เจออยากได้ก้อนใหญ่ๆแต่ก้อนเล็กหาได้มากมายแต่ก้อนใหญ่นี่หาได้ยาก สุดท้ายก็กลับมาวัดธรรมมงคลก็มาประพฤติปฏิบัติอยู่วัดธรรมมงคลจนปี สองพันห้าร้อย สามสิบ สามสิบสี่ หลวงพ่อก็ วันนั้นตีสามพาพระนะทำทำวัดเช้าเสร็จก็นั่งสมาธิกัน ปรากฏเห็นเป็นหินเขียวๆก้อนใหญ่ๆ ปรากฏขึ้นมาจากดินออกจากสมาธิท่านก็ปรารภกับหมู่คณะสงฆ์ว่าตอนนี้หยกใหญ่เกิดขึ้นแล้วรอฟังข่าวท่านว่า ครับหยกใหญ่เกิดขึ้นแล้วรอฟังข่าวเอา ปรากฏว่าที่ เหมืองบริติชโคลัมเบียอยู่ใกล้ภูเขาล็อกกี้ เขาเหมืองนั้นเป็นเหมืองเหมืองทองคำ เขาก็ขุดค้นเจอหยกก้อนใหญ่ขนาดสามสิบสองตัน หลวงพ่อทราบข่าวพอออกพรรษามาท่านก็เดินทางไป ท่านท่านเจอหยกในในพรรษาพอออกพรรษามาท่านก็เดินทางไปเดือนพฤศจิกาเวลาช่วงอย่างนี้แหละ ท่านก็ไปหาหยกไปติดต่อทาบทามก็ปรากฏว่า ไปถึง หยกก้อนนี้ถูกตีตา B บี เจ สองตัว บี เจ Baking ปักกิ่ง ถูกพ่อค้าจีนจองไว้แล้วเพราะตัวไปช้า ก็พยายามไปพูดไปคุยเขาก็พอใจในอัธยาศัยไมตรีหลวงพ่อเพราะว่าเขาบอกว่าในเจ้าของเหมืองเนี่ยเขาบอกว่าถ้า พ่อค้าจีนซื้อไปก็คงจะไปทำกำไรไปทำเครื่องประดับไปทำสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วมันเสียเสียค่าหยกก้อนใหญ่ แต่อุตส่าห์เจอหยกขนาดใหญ่และใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเนี้ย หลวงพ่อท่านอยากจะทำพระพุทธรูปซึ่งคงความใหญ่ของก้อนหินไว้อยู่ เขาก็เห็นด้วยกับหลวงพ่อเขาก็เลยบอกว่าถ้า พ่อค้าจีนไม่เอา เขาจะขายให้หลวงพ่อ สมัยนั้น ก็ สุดท้ายแล้วก็รอฟังข่าวอยู่จนสุดท้ายก็พ่อค้าจีนไม่เอาเพราะว่าขนย้ายเข้าเมืองจีนลำบากช่วงนั้น เนี่ยเป็นปัญหา ท่านก็เลยทำการมัดจำมัดจำเสร็จแล้วท่านก็เอาหยกข้าม น้ำข้ามทะเลมาถึงเมืองไทยข่าวการได้หยกใหญ่ก็ปรากฏออกไปตามสื่อต่างๆคนก็หลั่งไหลมาดู แล้วก็มีปัจจัยมาบริจาคร่วมช่วยแล้วก็จองพระหยกองค์เล็กจนสร้างเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดหน้าตักหนึ่งเมตรหกสิบแปดเซนติเมตรสูงสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรได้ ในปี สองพันห้าร้อย สามสิบหก มีนายเปาโลเวกกี้นายซิซิสมาอิลนายซาลิฟทาปิกสามคน เป็นนายช่างมาจากเมืองอิตาลีมาจากประเทศอิตาลีมาสร้างมาแกะให้ท่านว่าหินมันได้มาแล้วแต่ถ้าได้ช่างไม่ดีนี่นะ หินก็เสียหายท่านก็เลยพยายามที่จะหาแล้วนายช่างที่ได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่แกะ หินอ่อนมันมีมันมีหินอ่อนหินอ่อนไว้คาร่ามาอยู่ที่อิตาลีนะครับ ปัจจุบันนี้อย่าง <coughs> วัดป่าภูก้อนเนี่ยก็เอาหินอ่อนไว้คาร่าเนี่ยมาแกะพุทธรูป ขึ้นชื่อว่าประเทศที่แกะหินอ่อนได้งามนี่ต้องเป็นประเทศนี้หลวงพ่อก็เลยไปนะว่าจ้างช่างจากประเทศอิตาลีมาแกะ ปรากฏว่าแกะสำเร็จเป็นพุทธรูปองค์ใหญ่ ส่วนหนึ่งของพุทธรูป หยกองค์นั้นก็ถูกแบ่งมา สร้างเป็นพระพุทธรูปเป็นพระแก้วมรกตจำลองอยู่ที่ เจดีย์หลวงวัดเจดีย์หลวงโดยหลวงปู่พุทธพจนวราภรณ์หลวงปู่จันทร์กุศลทโลหลวงปู่จันทร์กุศโลครับ เป็นผู้ไปติดต่อไปขอหลวงพ่อมาเพื่อจะมาแกะเพราะว่าสมัยก่อนพระแก้วมรกตนี่เคยปรากฏ ประดิษฐานอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงก็ไปขอหลวงพ่อมาแกะ พอพวกเรามาสร้างวัดพวกเราก็ จำลองเอารูปแบบ ของหลวงพ่อพุทธมงคลธรรมศรีไทยหรือหลวงพ่อหยกมาเป็นพระประธานในหอปฏิบัติที่สภาสมาธิสากล ให้คิดถึงและลึกถึงว่า สมาธิของหลวงพ่อนี่สามารถทำให้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ ปุถุชนสามัญชนคนธรรมดาเห็นได้โดยยากครูบาอาจารย์ท่านก็พาเห็น อย่าง ลูกศิษย์หลวงพ่อองค์หนึ่ง อยู่ที่กาฬสินธุ์ท่านนั่งสมาธิแล้วท่านเห็นสัตว์ประหลาดท่านว่าคอยาวๆ เท้ามันใหญ่มันกระบุงนะ มันมากินตรงนี้มานอนตรงนี้มาตายอยู่ตรงนี้ ขุดลงไปก็เจอไดโนเสาร์ ก็เราก็เรียกหลวงปู่ไดโนเสาร์หลวงปู่ไดโนเสาร์ท่านเจ้าคุณพระเทพมงคลวชิรมุนี ท่านบอกว่าท่านกล้าประกาศได้เลยว่าท่านนี่แหละลูกศิษย์หลวงพ่อวิริยัง อาจารย์ท่านนั่งสมาธิเห็นหยกท่านนั่งสมาธิเห็นไดโนเสาร์ท่านว่า ดังนั้น หมู่ครูบาอาจารย์ท่านว่า อำนาจจิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัตินี่ย่อมเห็นสิ่งเหล่านี้ครับก็วันนี้เป็นโอกาสดีท่านอาจารย์สิริกร ได้จำลององค์หลวงพ่อพระพุทธมงคลธรรมศรีไทยหลวงพ่อหยกมาถวาย ก็กำหนดการวันที่สามสิบนี้จะเดินทางไปประเทศศรีลังกาจะอัญเชิญเอาพุทธรูปองค์นี้ไปประดิษฐานไว้ในพุทธสถานที่สูงที่สุดในโลก บูชาพระคุณหลวงพ่อบูชาพระคุณพระบรมศาสดาประดิษฐานบูชาไว้ที่รอยพระบาทพระพุทธบาทสิริปาทะ แค่เดินขึ้นนี่ก็หายใจลำบากแล้วนะ พี่เกี่ยวสิเจ้าของบ้านรับผิดชอบกันครึ่งทางทิ้งกันไว้กลางทางได้ยังไง บุญยากๆมันมากอานิสงส์อยากจะทำครับบุญมันบุญยากๆนี่แหละแต่มันมากอานิสงส์ ทำบุญนี่ใน คัมภีร์อย่างท่านสุธรรมเศรษฐีอย่างเงี้ย สร้าง กฐินถวาย คณะสงฆ์ถวาย หมู่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ นายติณบาลผู้ที่ รับจ้างเขาเกี่ยวหญ้าให้วัวเลี้ยงช้างเนี่ย ไม่มีเงินมีทองก็อุตส่าห์เอาทรัพย์สินสมบัติที่ติดตัวก็คือเอาเสื้อผ้าตัวเองไปขาย ก็ได้เข็มมาเล่มหนึ่งนะเที่ยวหาขายผ้าเก่าตัวเองนี่ได้เข็มมาเล่มหนึ่งก็เอาไปร่วมกองกฐินท่านสุธรรมเศรษฐีไม่ได้มีผ้าไปร่วมเขาเลยเอาเข็มเล่มเดียวไป อานิสงส์นั้นยังเป็นอานิสงส์มหาศาล หรืออย่าง ในสมัยโบราณอย่างนางปุณณทาสีอย่างเงี้ยเอาแป้งจี จีแป้งของที่คนมีมีฐานะเขาไม่กินกันตัวเองเป็นนางทาส ไปทำทำงานแต่เช้าไม่รู้จะเอาอะไรไปก็เอาแป้งไปเผาไฟไปจี่ไฟไปย่างไฟแล้วก็หนาวๆอย่างนี้แหละถือไปให้มันอุ่นๆไปเจอพระเจ้าก็น้อมถวายใส่บาตรด้วยศรัทธาพระองค์ก็ทรงเสวยเสวยเห็นเลยอานิสงส์นั้นก็ทำยังความปิติให้เกิดขึ้น นางก็ เมื่อพอสิ้นชีพไปนางก็ได้สู่สุคติโลกสวรรค์อย่างเงี้ย บุญอย่างเงี้ยเป็นบุญลำบากบุญยากๆบุญกระทำได้โดยยาก อยากจะทำบุญยากๆอย่างนี้แหละปีนี้เราขึ้นไปภาวนาบนพระบาทสิริปาทะก็อยากจะแบกหินสักก้อนหนึ่ง ขึ้นไปประดิษฐานบูชาพระบาทเอาไว้ในพุทธสถานที่สูงที่สุดในโลก นึกถึง คัมภีร์หลวงพ่อ พระมาลัยมีคนเอาดอกบัวมาถวายท่านแปดดอก ท่านว่าจะทำยังไงดีจะได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ศรัทธาผู้ที่ถวายอย่างถึงอานิสงส์อย่างที่สุดท่านก็อุตส่าห์เอาดอกบัวนั้นขึ้นไปถวายพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ถ้าจะเอาไปก็คงต้องฝากพี่สุมแล้วล่ะผมคงไปไม่ทัน ดังนั้น รอบนี้ คุณแม่อาจารย์ดรศิริอาจารย์ดรศิริกรชีวิชาเรียกไว้ก่อนเรียกไว้ก่อน ก็เอาพระพุทธรูปมาถวาย อยากจะสร้างอานิสงส์อันยิ่งก็อยากจะ ชวนหมู่พระเจ้าประสงค์นี่แหละโดยเฉพาะท่านอาจารย์ธรรมสุมาณะ เอาพุทธรูปใส่ในเป้แล้วแบกขึ้นไปบูชาพระบาทที่สูงที่สุดในโลก ทำยากๆนี่แหละอยากจะทำบุญให้ลำบากลำบากเพราะว่าใจ ข้างในให้มันสะอาด หัวใจยากๆอย่างนี้แหละมันได้ถึงใจจะได้จำได้ว่าโอ้นึกถึงพระบาทสิริปาทะพระพุทธรูปของฉันประดิษฐานอยู่บนนั้น พระไปแบบเหิดขึ้นคออย่างเงี้ยนะ ผมไม่เคยกลัวบันไดพระบาทเจ็ดกิโลผมกลัวบันไดขึ้น โรงแรมที่พี่จองเลยนะ ดังนั้นอนุโมทนาคณะศรัทธาทุกท่านทุกคนที่มาถวายภัตตาหารและได้ยินดีในอานิสงส์ส่วนที่วันนี้ท่านอาจารย์ศิริกรถวายพระพุทธรูปมาเป็นส่วนกลางของคณะสงฆ์เป็นอานิสงส์ของเราท่านทั้งหลายพวกอาตมาภาพก็จะเป็นตัวแทนแบกพระพุทธรูปนี้ขึ้นไปประดิษฐานบนพระบาทสิริปาทะให้อานิสงส์นี้สำเร็จแก่ทุกท่านให้ได้อานิสงส์เสมอกันทั้งเสมอด้วยท่านศรัทธาผู้ถวายเสมอด้วยอาตมาภาพ ผู้จะแบก องค์พระพุทธปฏิมาขึ้นไปประดิษฐานรอยพุทธบาทครับ ลำดับถัดไปจะได้นำพาคณะศรัทธาได้สวดลักขีสวดอิติปิโส เป็นลำดับสืบไปครับ